นะวันนี้คือทางพี่กับคุณนัทมิเรยเนี่ยเราได้ยุติความสัมพันธ์การฉันสามีภรรยาแล้วเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามเออคือจริงๆอย่างที่คุณนัทได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันที่เก้าธันวาคมนะครับว่าเป็นการยุติความสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นจริงตามนั้นครับครับจริงๆก่อนนัน,นมีการคุยกันยังไงบ้าง <c oughs> คืออย่างนีออ้พี่ต้องขออนุญาตในการพูดคุยวันนี้เพราะว่าจริงๆไม่ได้อยากเป็นการตั้งโต๊ะ,ะแถลงข่าวหรือใด,ดนะครับเพราะว่าวันนี้พี่มีคิวมารายการของคุยแซบอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับเราก็เลยมองว่ามันมันมีเรื่องที่หลายคนยังเข้าใจผิดนะครับจากความคลาดเคลื่อนของเวลาและกันจนสิ่งที่มันเจอณตัวน,นี้คือหนึ่ง พี่ก็บอกว่าณวันนี้คือทางพี่กับคุณนัทมิเรยเนี่ยเราได้ยุติความสัมพันธ์การฉันสาม,มีภรรยาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่หลายคนหรือในโซเชียลยังตั้งคําถามว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้พี่เคยบอกว่าไม่ได้เลิกกันและพี่ก็ปฏิเสธว่าพี่ไม่ได้มีมือที่3าม mm hmm. พี่นั้นโกหกนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นส่งผลกระทบต่อครอบครัวนะครับแล้วก็ต่อสิ่งที่รอบข้างต่างๆมันจะเป็นครอบครัวหรือคนข้างๆต่างๆ,างๆทั้งหมดนะครับ คืออย่างนี้ครับข่าวครั้งแรกเนี่ยที่ลงกันก็คือวันที่1ตุลาคมนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่1ตุลาคมเนี่ยพี่ใช้ชีวิตในครอบครัวตามปกติก็คือทานข้าวที่บ้านอย่างทานข้าวกับคุณนัทอยู่ในตอนเช้าแล้วก็คุณแม่ก็ยังออกไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ออกไปทํางาน <c oughs> ก็ประชุมนะครับซึ่งคราวนี้พอในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีผู้ช่วยเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วบอกว่าพี่ตอนนี้ข่าวเต็มทุกฟีดเลยว่าพี่จะมีข่าวว่าอะไรนะ นักร้องยุค90กับพระเอกดังยุค90สอ,อแววเตียงขับเลิกรากันนอกใจนะครับแล้วก็แยกย้ายกันอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นพี่ก็บอกผู้ช่วยว่ามันไม่ใช่พี่แล้วเพราะเราเจอข่าวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆก็จะถูกโยงยุค90ใช่ไหมครับพี่ก็เลยบอกว่าก็ไม่ใช่เราอาจจะไม่ต้องตอบก็ได้มั้งนะครับแต่ผู้ช่วยก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างชัดว่าเป็นพี่นะนะครับอตอนนั้นก็มีนักข่าวหลายสำนัก โทรมานะครับพี่ก็บอกว่าจริงๆพี่ไม่ได้อยากพูดอะไรเพราะว่าณเวลานั้นชีวิตพี่ปกติมากนะครับยังไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะก,กันก็เลยทางมีทางคุณแจ็คคารีนจากช่องเอ่อไทยรัฐซึ่งตอนนั้นออฟฟิศอยู่ใกล้กันอยู่ตรงรัชดาก็เลยบอกทั้งนั้นก็ขอคุยแบบแค่สั้นๆแล้วกันนะครับก็คุยตามความเป็นจริงเลย <c oughs> น้องก็ถามพี่ก็บอกว่ามันไม่ใช่พี่หรือเปล่าเพราะว่าพี่ก็ยังอ,อยู่บ้านปกติกลับบ้านไปก็ยังเจอกันปกติในเย็นนี้นะครับก็ตอบไปตามนั้นทุกอย่าง ทุกประการคือวันนั้นมันไม่ได้มีการทะเลาะกันไงมันไม่ได้มีการทะเลาะกันใช่ไหมครับก็คุยกันปกติแล้วพอกลับบ้านไปคืนวันที่หนึ่งก็เลยก็เลยยกคุยถามคุณนะัาเพราะว่าคุณน้ายังไม่กลับบ้านใช่ไหมครับอยู่ทางบ้านญาติอยู่นะครับซึ่งมันมันก็ดึกแล้วพี่ก็เลยว่าทัาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันก็ได้นะครับซึ่งตอนเช้าวันที่สอง <c oughs> ก็ยังไปทํางานอยู่นะครับแล้วพี่ก็โทรหาคุณนัาตอนเที่ยงนะครับว่าเออก็คุยงานวางแผนในครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับว่าเราต้องทําอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็เลยถามคุณนัทว่าได้เห็นข่าวเมื่อวานไหมที่ลงกันเต็มฟีดไปหมดเลยคุณนันก็บอกเห็นแล้วแต่เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะเพราะกําลังจะเตรียมตัวไปถ่ายงานต่างจังหวัดผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอคุณนัทบ้างโทรมานะเพราะว่าเราต้องเจอกับกับนักข่าวใช่ไหมครับที่ก็เลยไปเข้าเข้าเาข้าฉากถ่ายถ่ายงานในตอนนั้นแล้วก็รอสายคุณนัทโทรไปครั้งหนึ่งสองครั้งคุณนัทอาจจะติดธุระอยู่ยังไม่ได้ถูกกลับ งานก็เลยโพสต์ภาพเล่าเหตุการณ์ณเวลานั้นตามนั้นว่าก็คุยแล้วแต่คุณนั้นก็บอกเดี๋ยวว่างเดี๋ยวโทรกลับซึ่งณเวลานั้นนึกข่าวแบว่าเลิกกันนอกใจและแยกกันอยู่แล้ว mm hmm. พี่ก็ตอบตามความเป็นจริงนั้นนะครับแต่หลังจากนั้น <c oughs> มีการมีข้อความทางโซเชียลซึ่งหลายคนก็ตีความว่าเอ๊ะทำไมมันมีความไม่เหมือนกัน mm hmm. ซึ่งพี่ก็บอกกับทีมงานว่าก็อาจจะเป็นปกติของพี่นัทเขาอยู่แล้วที่แบบเขาก็จะโพสต์เรื่องราวตา่างๆมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าก็ยังคิดอยู่แต่ก็ พยายามที่จะไล่ถามคุณนัทสิ้นคุณนัทก็เลยบอกว่าเอ่ขอเวลาสักสักพักหนึ่งเขาอยู่ต่างจังหวัดกำลังทายางยยงานอยู่ไม่ได้มีประเด็นก็คือไม่ได้เคยไม่ได้เคยมีการทะเลาะเบาแววงกันหรือไม่ได้เคยมีการนั่งคุยว่าวันนี้ฉันไม่พอใจเรื่องนั้นวันนี้ฉันได้ยินแบบนี้มาไม่เคยมีการคุยเรื่องนั้นแต่ในครอบครัวเนี่ยมันจะมีเรื่องของความที่แบบเราเข้าใจกันเพราะพี่เข้าใจว่าเราโตกันมาในระดับแบบก็มีอายุกันเต็มที่แล้วในการเข้าใจชีวิต ฉันก็ต่างฝ่ายต่างเข้าใจในการทํางานของแต่ละฝ่ายมากกว่าแต่ไม่ได้มีกรารทะเลาะกันแล้ววันนั้นพี่บอกว่าไม่มีไม่ได้ทะเลาะกันอันนั้นไม่มีแต่หลังจากที่เราได้คุยกันวันที่สองวันนั้นขอเวลาพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วตอนนี้ข่าวเนี่ยมีมาก่อนก่อนเรื่องเราที่จะเกิดขึ้นในบ้านพี่ก็เลยบอกฉะนั้นพี่ยังไม่ขอคุยกับใครทั้งสิน้นพี่ขอคุยเรื่องเราให้ชัดเจนก่อนเพราะตอนนั้นก็ต้องบอกพี่ตอบตามทำลายซึ่งในที่พี่มองว่าพี่ตอบตามความจริง แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะ eh, วันนั้นทําไมเราโกหก mm hmm. พี่ก็บอกว่ามันไม่ได้โกหกกขพี่พูดไปตามนี้แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยจนวันที่5ตุลาก็มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ในระดับหนึ่งใช่ไหมจนวันที่ประมาณวันที่9ตุลามั้งเราก็เลยนั่งคุยกันที่บ้านอย่างจริงจังก็เลยเป็นการยุติความสัมพันธ์อันนี้พี่ตอบไม่ได้เลยพี่ตอบไม่ได้เลยแต่ว่าในวันนั้นที่คุยกันเนี่ยพี่ก็เลยคุยกันในเหตุผลในระหว่าง คนสองคนในครอบครัวนะพี่ก็ถามคุณนดัณนดว่าคุณนดัดบอกคุณนัดคิดมาดีแล้วในระยะหนึ่งเราก็บอกว่าหลังๆเป้าหมายในชีวิตเรามีความแตกต่างกันไลฟ์สไตล์เราก็แตกต่างกันแล้วก็เราอย่างน้อยๆเราแยกย้ายกันตอนนี้เรายุติกันตอนนี้คืนชีวิตให้กันตอนนี้เนี่ยเรายังสามารถ <c oughs> เป็นเพื่อนเรายังสามารถพบเจอกันได้เรายังมีความรู้สึกดีๆที่เรามีกันอยู่นะครับดีกว่าที่มันจะมี ไปถึงขนาดที่มันจะหักล้างกันมากกว่าน,นี้และที่เคยถามคุณนัทว่าคุณนัทถ้าอย่างนั้นถามหน่อยว่าที่มีข่าวลงณเวลานี้เนี่ยแล้วคนตีความคนลงข่าวกันเนี่ยมวีว่าผมมีมือที่สามคุณนัทมีอะไรไหมคิดในใจหรือเปล่าคุณนัทก็บอกกับพี่ว่าไม่มีเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามที่ก็เลยบอกถาอ้างนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่นะเราคงจะต้องคุยกับ นักข่าวคงจะมีคนถามเราจะตอบอย่างไรใช่ไหมครับคุณน้าก็บอกเราก็ตอบตามความเป็นจริงนี่แหละว่าเรายุติความสัมพันธ์ด้วยเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับคนที่สาซึ่งอันนี้พี่ตอบตามสิ่งที่เราคุยกันตกลงกันภายในทั้งหมดครับคือในครอบครัวเนี่ยมันไม่มีสัญญ,ญาณขนาดนั้นแต่มันก็จะมีความสัญญ,ญาณแบบเช่นครอบครัวเนี่ยฉันน้อยใจบ้างฉันแบบอะไรบ้าง คือเป็นเป็นอย่างนี้ตามครอบครัวม,มาโดยตลอดสันคิดแบบนี้เธอไม่ทําแบบนั้นมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดมันเป็นเรื่องปกติของคนในครอบครัวแล้วกันการง้องอนก็ก็มีกันมาหลัง <c oughs> จากก็ก็ <c oughs> มีกับอย่างเช่นบางช่วงเราเจอเรื่องราวที่เราไม่เข้าใจกันอ่ะก็ง้อก็คุยกันครั้งหนึ่งปรับได้บ้าง,างปรับได้บ้างนิดหน่อยก็เกิดขึ้นใหม่มันเป็นเรื่องแบบนี้เสมอซึ่งคนในครอบครัวพี่ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าเราดีในทุกเรื่องข้อเสียมากมายก็มี ผิดพลาดหลายครั้งก็มีในฐานะความเป็นครอบครัวเนะแต่เรื่องเราเนี่ยพี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากในหัวข้อนี้พี่ก็ต้องพูดในหัวข้อนีค้คือการที่เราจะนั่งคุยกันเรื่องนี้ได้ในสิใน15ปีเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แบบจริงจังฉะนั้นการที่เราคุยกันเรื่องนี้เราก็มองว่ามันมันก็คงมีความสะสมกันมาใช่ไหมครับซึ่งคุณนัทก็บอกว่าครอบครัวระหว่างเรามันก็มีความพยายามกันทั้งคู่และที่เราจะพยายามให้ช่องว่างระหว่าง ครอบครัวเรามันมันลดน้อยลงแต่เราก็มองว่ามันก็มีทั้งทุกข์และสุขนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามปรับกันมาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันสาวัน4วันแล้วปรับแล้วไม่ได้มันจูนกันมาตลอดพี่ก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงที่เราเห็นนะครับภาพต่างๆที่ที่เรามีความสุขที่มีมันก็มีทุกข์ร่วมกันเราพยายามปรับต่างๆตลอดเราอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงซึ่งอันเนี้ยพี่กําลังบอกว่าไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราไม่ไม่ไม่คุยกัน ก็พยายามคุยกันแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาระหว่างที่รอเนี่ยก็มีการอสอบถามนะจากเพื่อนที่สนิทหรือแม้แต่ทั้งจากพระอาจารย์ที่เรานับถือทั้งคู่เนี่ยท่านก็บอกว่าได้คุยกันแล้วมันเป็นเรื่องที่มันสะสมของคู่ที่มันมีมาอย่างค่อนข้างยาวนานไม่ได้สงสัยเพราะเราก็เข้าใจเพราะว่า15ปีเนะี่ยต้องบอกว่าคนเป็นครอบครัวจริงๆบางเรื่องมันละเอียดอ,อ่อนจริงๆที่ต้องบอกแบบนี้บางคน เราบอกว่าเราเข้าใจครอบครัวเขาจริงๆเราจะไม่สามารถเข้าใจได้หรอกแต่เราเป็นคนพบเจอในสิ่งนั้นแต่พี่ก็ต้องบอกว่าพี่เน้นย้ำเสมอนะเราข้อผิดพลาดก็มีเยอะแยะพี่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทําดีแล้วทําไมมันถึงเป็นแบบนี้ข้อผิดพลาดก็มีเรายอมรับในสิ่งนั้นแต่สิ่งที่พี่กําลังบอกว่าไม่ว่าจะเป็นก <c oughs> ่อนเกิดเหตุขึ้นหลังวันที่พี่ตกลงพี่พูดตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้น <c oughs> จริงๆจะยืนยันตรงไหนซึ่งเราก็มองว่าณนะวันนี้ การยุติความสัมพันธ์กันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต่างปรารถนาหรอกแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นกันมาแล้วอยากให้เคารพในสิ่งนี้จริงๆเพราะว่าความรู้สึกที่เรามีต่อกันเราดูแลกันมาเรามีทุกมันก็มีสุขมันมีสุขมันก็มีการแก้ไขกันมาอยากเพาะอยากทาให้สิ่งนี้มันกระทบกระเทือนกันเลยคือพี่กําลังหมายถึงว่าคอมเมนต์ต่างๆของคนภายนอกเข้าใจได้ว่าทุกคนเนี่ยต่างมี ความชอบความไม่ชอบทุกคนต่างมีเหตุผลคอมเมนต์ได้มีความคิดเห็นได้แต่คอมเมนต์นั้นอย่าทําลายซึ่งความสัมพันธ์อย่าทาลายซึ่งคนรอบข้างอย่าทาลายซึ่งความเห็นต่างกันเลยเพราะรายละเอียดมันเยอะเกินกว่าที่เราจะเข้าใจกันจากภายนอกจริงๆยังไม่ได้คุยกับคุณนัทเป็นเป็น,เป,นเป็นการส่วนตัวคร<ป>ับแต่ก็มีได้คุยกับางานกับทางผู้ช่วยบ้างครับ <c oughs> คือเอาของพี่เลยนะ<ป>พี่ไม่ได้มีบุคคลที่สาม พี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับบุคคลที่3ที่เป็นเชิงชู้สาวไม่มีนะครับแล้วก็ในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นที่พี่คุยกับคุณนัทตอบเนี่ยนะเราไม่คุยกันเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยและพี่เคยถามไม่มีประเด็นในหัวข้อนี้แต่คราวนี้ในสิ่งที่คุณนัทตอบในวันนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องตอบว่าพี่ไม่ได้ยินด้วยตัวเองแต่ความเข้าใจอาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เราแยกย้ายกันแล้วหลังจากวันที่13ตุลาคมที่พี่ย้ายออกจากบ้านแล้ว คุณนัทก็อาจจะไม่รู้ว่าพี่จะไปเจอใครจะไปยังไงแบบไหนหรือเปล่ามันนอกเหนือการควบคุมอาจจะเป็นไปได้เพราะพี่เองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าหลังจากที่เราไม่ได้คุยกับคุณนัทแล้วความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณนัทจะเป็นอย่างไรพี่ก็ตอบไม่ได้เช่นกันพี่ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างนานมากแล้วนะพี่น่ยจาไม่ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแต่ว่าวัานนี้เรารับรู้เรารับทราบแล้วเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในการที่มันมีการต้องจดทะเบียน แล้วก็ในการทาเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้บอกกับทางผู้ช่วยหรือทีมงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้ามีเหตุใดที่พี่จะสามารถรับผิดชอบแก้ไขแล้วก็สามารถรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเราไม่รู้จริงๆเราจําไม่ได้จริงๆเพราะมันค่อนข้างนานแล้วพี่ก็จะบอกทีมงานว่าขอรายละเอียดที่พี่หน่อยว่าพี่ต้องทําอย่างไรการมีลูกเนี่ยมันเป็นการมันเป็นเป้าหมายของครอบครัวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีเป้าหมายร่วมกันว่าเราอยากจะมีน้องนะครับเราอยากจะมีลูกเพื่อเป็นเป็น การสร้างครอบครัวแต่การที่มีไม่ได้พี่ก็ต้องบอกว่าเราเข้าใจกันทั้งคู่เข้าใจถึงการมีและไม่มีพี่ต้องบอกคำนี้ถ้าบางคนจะมองว่ามันเป็นความต้องการของใครคนหนึ่งหรือเปล่าพี่มองว่าเราเรา,เรามีความสุขในเป้าหมายนั้นร่วมกันมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีประเด็นต่างๆอันนี้พี่ต้องตอบว่าพี่ตอบได้ในฐานะที่พี่รู้เท่านั้นครับ <c oughs> จริงๆถูกโยงหมดไปทุกที่นะครับทุกอย่าง ซึ่งเจนนี่ก็ต้องบอกว่าพี่เนี่ยสนิทกับเจนนี่มามานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเป็นเหมือนกับเพื่อนผู้ชายเนะี่ยเอาง่ายๆดังนั้นเจนนี่ก็จะมีความแบบเป็นเพื่อนผู้ชายนิดนึงซึ่งในช่วงที่มีข่าวออกมาเราต้องทํางานด้วยกัน mm. ทางรายการแล้วก็มีต้องเดินทางในการไปทํางานไปการทำบุญซึ่งมีแค่ครั้งเดียวแล้วก็เป็นเป็นการไปแบบเพื่อนซึ่งก็ไปกันกลุ่มหลายคนมากๆจริงๆไม่ได้คุยกับเจนนี่เลยนะครับก็วันนั้นแค่เจอกันที่รายการแล้วว่าข่าวลงไมและ ซึ่งมันก็เป็นอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาก็มีเรื่องของความปลอะบางด้วยก็ได้แต่เราก็บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสวันนึงเราก็พูดว่ามันไม่มีอะไรเพราะมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆใช่วันเสาร์ก็ต้องมีมีถ่ายรายการด้วยกันครับ<ๆ>ก็ต้องบอกว่าเราก็เสียใจนะครับเราเสียใจเราไม่ไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจากทุกเหตุผลก็ตามนะครับซึ่งในววันนีเ้เราได้พูดคุยกันด้วยความตกลงและเข้าใจ แล้วเราก็มองว่าเรามีเป้าหมายต่อครอบครัวของเราอย่างไรใช่ไหมครับอ,อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะครับที่ก็เลยมองว่าณนะวันนี้สิ่งที่มีโอกาสพูดอยากพูดแค่วันนี้เท่านั้นแล้วก็ไม่อยากจะพูดอีก <SPEAKER> เพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่บางเรื่อง็มนมีพอยต์็นมีประเด็นที่มันส่งผลต่อ,อ,อคนรอบข้างวันนี้ที่พูดไปในสิ่งที่พี่พูดแต่คนจะเข้าใจแบบไหนพี่ถือว่าพี่ได้ทําในสิ่งที่พี่ได้ได้ทําแล้ว คือต้องบอกแบบนี้ว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงนะพี่เข้าใจว่าเราเป็นทั้งคนสาธารณะแต่ว่าในส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยมันก็มีขอบเขตของมันเช่นกันจะพูดถึงพี่อย่างไรพี่เข้าใจจะคอมเมนต์อย่างไรพี่ก็คอยอ่านแล้วก็แล้วก็ฟังอย่างเดียวไม่ได้สนใจแต่คราวนี้อะไรที่มันเกินขอบเขตมันกระทบถึงครอบครัวพี่ก็มองพี่ก็ต้องลุกขึ้นมาทําอะไรบางอย่างเพื่อความถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้ข่าวต่างๆที่มีตามฟีด ไม่ว่าจะเป็นบอกพี่อ้ําอย่างนั้นพี่อ้ําอย่างนี้พี่อ้ํามีคนคนนี้เป็นเขาเล่าว่าฉันได้ยินมาว่าฉันคิดว่าฉันฉันคิดเอาเองว่าต้องใช่แน่ๆที่ถามคําถามเดียวแล้วถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณกระทำอย่างไรคุณจะรับผิดชอบต่อความคิดเห็นคุณอย่างไรนอกจากไม่เป็นไรฉันก็แค่ไม่ไม่สนใจฉันไม่ใช่แอคเคทาฉันนี่หน้าตาฉันก็ไม่โชว์แต่คนรอบข้างล่ะเราต้องการความถูกต้องใช่ไหมเราต่อสู้ความถูกต้องให้คนอื่น แล้วเราใช้วิธีที่มันถูกต้องหรือเปล่าฉันพี่ก็เลยบอกว่าวันนี้ถ้า <c oughs> หลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วเนี่ยคือก่อนนั้นพี่เข้าใจถ้าคนจะคอมเมนต์หรืออะไรกันก็ตามนะครับในในความที่อาจจะเอาใจช่วยหรือยังได้ข้อมูลไม่ครบแต่วันที่พี่ไปปรึกษาพี่ก็ปรึกษาว่าพี่ไม่ได้เป็นการไปฟ้องร้องหรือแจ้งความอะไรพี่ปรึกษาขอบเขตที่เราสามารถทําได้ตามมนุษย์ประชาชนทั่วไปก่อนว่าเราสามารถทําอะไรได้อะไรผิด อะไรถูกนะครับซึ่งถ้าหลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วถ้ายังมีคอมเมนต์ใดๆที่ยังมองว่าฉันไม่คิดถูกฉันเนี่ยคิดถูกแน่นอนเอาคอมเมนต์เอาข้อมูลหลักฐานเหล่านั้นมาคุยต่อหน้าพี่บนการตรวจสอบที่ถูกต้องถ้าไม่เป็นตามนั้นถ้าเป็นผลกระทบต่อคนรอบข้างถ้าไม่จริงทุกคนก็ต้องมีผลกระทบของตัวเองเช่นกันครับถามว่าน้อยใจไหมไม่ได้น้อยใจครับไม่ได้น้อยใจก็เข้าใจใน,ใน,ในเรื่องราวต่างๆ แต่ก็บอกว่ามันมันเกิดขึ้นได้นะสิ่งต่างต่างที่พี่ต้องทําก็คือหนึ่งพอเมื่อแยกย้ายกันเรามีหน้าที่ในการรักษาความสุขที่ดีต่อกันเอาไว้ซึ่งสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากกว่าอย่างอื่นเราไม่อยากว่าวันนี้คอมเมนต์พูดกันเข้าข้างแบบนั้นเท่านี้และจะทําให้สองคนสองคนเกิดความสึกว่าแบบเอ๊ะฉันไม่ดีต่อกันอันนี้พี่ไม่เอาพี่ไม่อยากได้สิ่งนั้นวันที่เจนนก็มีกับเราก็ได้บอกเราก็ได้บอกมีการเขียนบอกวันที่พี่จะออกจากบ้านพี่ก็เขียนบอก ว่าอะไรเป็นอย่างไรเราก็อาอาขอบคุณแลวก็ขอโทษในสิ่งต่างๆที่เป็นมาขอบคุณในทุกความรู้สึกขอโทษในสิ่งต่างๆที่ผปนอาจจะไม่ได้ดังใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นขอโทษในความผิดพลาดอะไรต่างๆก็ตามที่เราทําในฐานะผู้ครองที่อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่มันควรจะเป็นเราก็ขอโทษใ,ในทุกๆเรื่องไม่ได้เจอเพราะว่าหลังจากที่คุยกันเสร็จก็เลยบอกคุณนัทว่า,าผมขอเวลาเก็บครอบของสักสามสีวันนะครับคุณนัทก็เลยน่าจะอยู่บ้านญาตินั้ง ื่อให้ผมได้มีหน้าที่มีเวลาในการเก็บของประมาครับถ้าถามว่าเป็นเรื่องที่ตกใจไหมก็ก็ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งเพราะว่าการที่อยู่เลยในในครอบครัวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องเราระหว่างครอบครัวเป็นอย่างไร <S <S แต่แค่ดิเซลเอสทำไมสื่อถึงเรื่องเราภายนอกมันเกิดขึ้นก่อนภายในบ้านแล้วเร,เราเกิดขึ้นเราตามเราเรื่องเรามันเกิดขึ้นตามหลังสื่อ <S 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 นี่คือนี่คือพอยพี่ ช่ไหมคือถ้าสมมติว่าเรามีประเด็นพ่อยคุยกันเนี่ยเราคุยกันเสร็จจบเสร็จปุ๊บทะเลาะอะไรกันก็ตามและมันค่อยคนข้าน้องค่อยดูอันเนี้ยเราก็เข้าใจได้แต่พอควเนี้ยไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรก็ตามที่ผมมันยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วแต่แค่ในฐานะพี่ถ้าถามว่าซอกไหมเราก็ก็เรียกว่าไม่ถันคาดคิดละกันมันจริงๆมันก็ไม่ต้องเยียวยาเพราะจริงๆก็ตอนที่คุยกันมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นการการ การทะเลาะบบาแวงหรือบาดหมางกันนะคนนั้นก็ยังอวยพอรอยู่ใช่ไหมว่าเอาพีาอาพ่อ้าอาําบบนีโชคดีนะอวยพรเองทุกครั้งแล้วก็อกขอบคุณนะมันเป็นทอะตกลงสําหรับคนที่ <c oughs> มันมีชีวิตครอบครัวมันมากันอย่างระยะหนึ่งแล้วมันโตพอกันที่มันผ่านเรื่องเรามาแล้วผ่านการเป็นครอบครัวการผ่านการพยายามการมีลูกจนถึงวันหนึ่งคือพอไม่มีลูกเป็นเ,เป็นลูกของเราเองเป็นโซ่ทองท้องใจเนี่ย มันก็เลยมีเป้าหมายในการเติบโตชชุดที่มันต่างกันที่มองว่าแบบนั้นหรือมันเรียกว่าจบตัวพี่ไม่อยากใช้คําสรุปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่ามันสรุปไปเรื่องหนึ่งก็ตีความกันไปเรื่องหนึ่งแต่เอาเป็นว่าอยากให้นึกถึงใจของทั้งสองคนนะครับทั้งพี่นัดเองก็ตามทั้งเราเองก็ตามมันเป็นความ มันเป็นความหวังความตั้งใจเราที่ทุกคนก็อยากมีครอบครัวที่มันสมบูรณ์มันได้ตามนั้นแต่ความเป็นจริงมันอาจจะมีหลายๆเรื่องตามนั้นและส่วนเรื่องที่พี่บอกว่าที่ทุกคนพยายามบอกว่าพี่นอกใจพี่มีกันอย่างนี้พี่บอกเคยสัมภาษณ์หลายครั้งแล้วอะไรที่พี่เป็นพี่ทําพี่ยอมรับแต่พี่เคยบอกไปแล้วว่าเราเคยผิดพลาดไม่ใช่ไม่เคยแต่ณวันนี้มันเมื่อมันไม่ใช่พี่ตอบว่าไม่ใช่ก็อยากให้เคารพไม่ต้องเคารพพี่ก็ได้ ขอให้เคารพคนรอบข้างที่หน่อยขอให้เคารพคนที่เขาไม่เกี่ยวข้ามไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สักหน่อยแกเป็นกฎหลายย้อนนะแกเป็นโรคประจําตัวพี่ไม่ได้บอกว่ามันมาจากเรื่องนี้นะไม่ได้บอกว่ามาจากเรื่องนี้แต่แกเป็นโรคประจําตัวอยู่แล้วซึ่งถ้าเขาพักผ่อนไม่ดีเขาทานไม่ดีมันก็เป็นได้มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ไม่ได้บอกว่าเกิดจากแค่เรื่องเราตรงนี้แต่สิ่งที่พี่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าวันที่พี่ไปปรึกษาทางกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนเนี่ย เราก็ถามว่าเอ๊ะจริงๆขอบเขตในการใช้สื่อทุกคนเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันบ้างเราทําอะไรได้บ้างเราในฐานะสื่อในฐานะศิลปินในฐานะคนทั่วไปอะไรผิดอะไรถูกบ้างเราไปขอความความห็นคนนี้เพื่ออะไรเพราะเราก็บองว่าเราก็มีคนรอบข้างคุณแม่เราอย่างเนี้ยถ้าวันหนึ่งพี่พาคุณแม่ไปออกกำลังกายพาไปเดินสวนอยู่มีคนก็มาคอมเมนต์บอกแม่หน้าเหมือนหน,หน้าเหมือนนี่แล้วก็เอ๊ะมันคนละเรื่องกันอยากให้แยกแยะครับคือทราบมาบตลอด มันอาจจะเรียกเป็นโรคประจําตัวแบบหนึ่งก็ได้ซึ่งต้องบอกว่าเราก็พยายามดูแลกันมาคุณนัทก็พยายามดูแลทั้งควบคุมอาหารออกกําลังกายในแบบของคุณนัทมาซึ่งพี่ก็มองว่ามันมีการพยายามที่จะเติมดูแลและรักษาหลากหลายรูปแบบประมาณนั้นครับคือความรักเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามนะที่พี่บอกเสมอแต่รักมันก็มีทั้งทุกข์และสุขถ้าเรามีความรักเราต้องยอมรอับสิ่งนี้ให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พี่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่า มันเกิดขึ้นจากการคุยกันแล้วนะครับสิ่งที่พี่คุยกันตกลงกันด้วยความสัมพันธ์ด้วยวาจาเนี่ยมันเป็นแบบนี้เช้นการตีความใดๆก็ตามที่มันจะทําให้ความรักหรือสิ่งที่ที่พี่มีมาเนี่ยมันมันเกิดผลกระทบอย่าทําเลยนะครับถ้าจะรักกุณนัดเองคิดว mm ่าก็อย่าทําถ้าจะรักหรือเอาใจช่วยในสิ่งที่เราเป็นก็อย่าทําเพราะแต่ละคนมันมีเหตุผลของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้พี่ได้พูดตรงๆสิ่งที่พี่เชิญ นักข่าวทุกท่านมาวันนี้เพราะพี่บอกว่าถามคาถามพี่ได้ทุกคําไม่มีคําถามไหนที่พี่ไม่ตอบแต่ว่าพี่พร้อมตอบในทุกเรื่องครับตอนนี้มีสีต้องรับผิดชอบร่วมกันมันก็มีมันก็ยังต้องมีแหละครับเพราะจริงๆครอบครัวมันมันมีกันมาหลายปีแล้วฉันมันไม่ใช่แบบเอ๊ะวันนี้ฉันเลิกเลิกแลกแยกย้ายกันแล้วก็จบแค่นั้นมันก็ยังมีหน้าที่ที่เราก็ต้องคอยจัดการบางเรื่องอยู่ประมาณนั้นมีครับก็มีโอกาสคุยกันก็เจอกันผมก็คิดว่าก็ เราก็ทักทายถามสารทุทกสุขดิบซึ่งเพื่อนคุณนัทก็ยังเป็นเพื่อนผมอยู่คนที่เราอยู่ในสังคมก็ยังเป็นเพื่อนรอบข้างกันอยู่ครับให้รู้สึกยังไงครับเข้าใจแล้วกอ็อย่างที่พี่บอกว่าถ้าจะติดเ <c oughs> ตียนอะไรติดเตียนพี่ได้ไม่มีปัญหาพี่เข้าใจแล้วก็เรื่องของคู่เองเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่าเราคือผู้รับผิดชอบเราคือผู้นําครอบครัวเนี่ยถ้าเรารักษา <c oughs> ไม่ได้มันก็คือเรานั่นแหละถ้ามันไม่สามารถทําให้มันสมบูรณ์ได้เราก็คงต้องเป็นเป็น ผู้นาในการรู้สึกสิ่งนั้นแต่อย่างที่พี่บอกว่าในวันนี้พี่พูดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นขอพื้นที่นะครับให้กับคนรอบข้างที่เป็นรอบข้างไม่ใจะเป็นครอบครัวพี่ครอบครัวคนนัดบ้างครับ mm hmm. ก็จริงๆแล้วคุณนัดก็มีครอบครัวที่คุณนัดต้องต้อง,องดูแลนะครอบ mm hmm. ครัวใหญ่พี่ก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลในวันนี้เราก็มองว่ามันก็ต่อก็ต่างดูแลครอบครัวของตัวเองใช่ไหมครับมีโอกาสถ้าวันหนึ่งก็อาจจะนัดทานข้าวเจอกันได้บ้างถ้ามันไม่ได้มีถ้าวันนี้ ที่อยากให้มันจบนะครับพูดแล้วก็คือขอให้มันเข้าใจกันตามนี้เพราะจริงๆต้องบอกว่าคําว่าเรื่องราวของครอบครัวสองคนเนี่ยอยากให้มันกระเทือนจนถึงกลายเป็นเรื่องปัญหาอื่นๆเลยครับนะันนี่อ้อมพร้อมชมมุอกออนพี่จะเรียกว่ามุกออนไม่ได้ <ๆ S 2> หรอกเพราะ <ๆ S 2> จริงๆมันก็คือมันก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละก็แค่มุกออกมาจากบ้าน <c oughs> ใช่ไหมครับก็อยู่คุณแม่คุณแม่ก็ไปไปมาบ้างเราก็อยู่ตามชีวิตปกติตามที่เราทํางาน ประมาณนั้นครับมันเพิ่งเหรครันขอให้อัพกบคำถามว่ามันเพินมันก็ต้องเพินงแหละครับมันมันมีความรู้สึกกันอยู่แล้วซึ่งที่เชื่อว่าคุณนัทเองก็เป็นครับยังรักครับยังรักอยู่ก็ต้องบอกว่าในสิบห้าปีเราก็ยังรักเรายังระลึกถึงกันเรายังมีความปรารถนาดีต่อกันในในทุกๆเรื่องครับคืออย่างที่พี่บอกว่าถ้าก่อนอันนี้ไม่เป็นไรอย่างเรายังไม่ได้คุยไม่ได้คุยเราเข้าใจ แต่หลังจากนี้ขอเถอะนะครับพี่พูดชัดเจนแล้วพี่บอกชัดเจนแล้วแล้วก็อย่าทําอะไรที่มันเกินเลยเกินขอบเขตเลยถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันคิดถูกสิ่งที่ฉันเป็นมันใช่แน่ๆเอาหลักฐานนั้นมาคุยกับพี่บนกระบวนการตรวจสอบที่ถูกต้องก็ต้องดูผลกระทบก่อนนะครับว่าคุณแม่หรือคนรอบข้างเป็นอย่างไรถ้าคือจริงๆไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะต้องฟ้องแต่ถ้ามันเกินเลยเกินขอบเขตมากๆจริงๆพี่ก็ต้องบอกว่าถ้า ยังไงเราก็ต้องมีกระบวนการที่มันถูกต้อง<ม>เราจะแค่คิดเองเออเองไม่ได้ถูกไหมครับถ้าการตรวจสอบหลักฐานมันถูกต้อง<ม>โดยสองฝั่งแล้วอ่ะมันก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่ามันเป็นหรือปล่า